โอ้ยเป็นตะหม่อมแหลงมันเนาะใครนี่พี่น้องอ่าสวัสดีสวีดัสครับเนาะสวัสดีช่วงเที่ยงคืนโดยประมาณการครับเนาะโอ้ยหลังจากเสร็จเวียกเสร็จงานอืมหลายอย่างหลายแนวไม่มีเฉพาะแนวแก้ครับเนาะ <laughs> อ่านี่ครับผู้บ่าวอ่ะผู้บ่าวนะครับเพราะผมโสดกระโดดกำแพงวัดครับยังไม่มีแฟนครับนะข้อดีครับไม่มีเมียข้อเสียคือไม่มีตังค์อีกแล้วครับท่าน <laughs> อ่านี่ครับมาปักเบ็ดครับเพื่อได้แก้ครับผมอืมเขาเรียกว่าหาอยู่หากินตามสไตล์ผมคือเก่าครับหลังจากเสร็จเวียกเสร็จงานโอ้ตอนเช้าก็ทำงานครับตื่นมาทำงานโอ้ชีวิตนี้มีแต่ทำงานโอ้ยเนาะเมื่อยแอนแหละครับมันสิบ่มีเวลาแก้นะบ่ <laughs> เพื่อนครับมาครับพี่ชายคนอืมครับคุณคุณนกิจเขาเรียกว่าผานกิจนะครับเนาะเฮ้ยนะป้าผู้สาวสมหน่อยหาแนวมาแก้ <laughs> แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้นนะจะบอกให้ถ้าแก้แล้วไม่มีแฮงเอามาให้ผมแก้เดี๋ยวผมสิแก้เบิ่งแก้เสียแก้ผ้าผมแฮงมาครับไม่แก้เดี๋ยวคือแก้ตัวครับผมบัดโธ่คารมคมคายอ่าครับมาครับบอกว่าตัดบุหรี่มันดีต่อปอดนะครับเนาะแต่ถ้าชวนกันไปตลอดแล้วมาฝากผมมันคงดีต่อใจ <laughs> นี่ครับผมใส่เบียดไปครับนะโอ้ยนี่ก็น่าจะช่วงเที่ยงคืนโดยประมาณครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่โน้นพุ่นครับดงน้องบัวพุ่นเด้ <sighs> ฮ่านะครับเนาะอ่านี่ครับสิบ่อืมค่ะสิบ่อืมก็สิบ่ถ่ายวิดีโอหรืออัดคลิปหรือไลฟ์สดให้พี่น้องลุงป้าน้าอาฟังคือญาติคิดฮอดครับเนาะโอ้นี่แหละครับเนาะชีวิตผมจะเป็นประมาณนี้ครับจะบุกน้ำฝ่าแดดบุกไฟลุยโอ้ยยังกะสั่งเพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ทุกอย่างครับเนาะบัดเธอเป็นไดครับนะอ้าน้ำตาจะไหลหลังอ่านี่ครับนี่ก็อ่านี่ที่จะเรียกว่าผลงานนะครับที่ได้มาวันนี้ก็โอ้พอได้แก้โอ้ไม่ใช่พอได้กินนี่ครับนี่ละรูปกันรอหากินกับหมานอืมอืมกับบักย่างแสบนะอ่ะนี่น่าจะอืมน่าจะเกือบเกือบโลมาครับมากับพรานกิจครับนั่นนี่คือเส้นบารำโกนครับนี่โอ้ยลำโกนน้ำเกี้ยงน้ำหยังเบี้ยน้ำแบนโอ้ยน้ำแบนพะนะโอ้ยนะขออนุญาตหยาบโรนครับเนาะมันติดพันครับเนาะอย่างที่ผมบอกถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผมครับเนาะเขาบอกว่าจังไรวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับเนาะอันชนชาติใดไม่มีความจังไรในจิตผมว่าชนชาตินั้นจะไม่มีการอืมเขาเรียกเผ่าดำรงเผ่าพันธุ์ได้แน่นอนสูญพันธุ์ครับเนาะครับบ่เสื่องกัน <laughs> ขออนุญาตหยาบโรนนะครับเนาะนี่ครับท้ายมาหยอกพี่หยอกน้องลุงปานาอาคือเก่าครับนะอ๋ออย่าลืมครับย้ำนักย้ำหนาเลยย้ำประจำเลยครับเนาะอ่าหากแม่ไม้กดไลค์ครับเนาะแม่ลูกอ่อนกดแชร์ครับแม่ห้างลูกติดกดติดตามนะครับเนาะไม่ต้องบอกเลยผมจะพาพ่อพวกไปกดแล้วก็แก้ด้วยสิ่งห้องเลยทีเดียวเชียวโอ้ยสวัสดีพวกมาแก่ครับผมผมเลยให้มาแก่ก็มุมเป็นไปหน่อยแก้ว